สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Life Solution ไพ่พลิกชีวิตกับพรีมนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาดูดวงของเพื่อนๆที่เกิดวันพุธกลางคืนกันค่ะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าในเรื่องของการงาน การเงินและความรักจะเป็นอย่างไรเป็นไปในทิศทางไหนเนาะ อะไรที่ดีก็จะได้พัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปให้เห็นผลชัดเจนมากยิ่งขึ้น ถ้าเรื่องอะไรที่ไม่ดีจะได้ระมัดระวัง ปรับตัวเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นนะคะ โอเค เรามาเริ่มดูกันเลยเนาะ ในเรื่องของการงานก่อนนะคะ ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อนๆที่เกิดพุธกลางคืนเนี่ยนะคะ มีโอกาสมากเลยที่จะ ด้วยความที่เพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่มุ่งมั่นแล้วก็ไม่ย่อท้อไม่ว่าตอนนี้สถานการณ์ของเพื่อนๆนะคะ การงานจะรู้สึกว่ามันจะไปไม่ไหวแล้ว มันจะไปต่อไม่ได้แล้ว แต่เพื่อนๆเป็นคนที่ไม่หยุดอยู่กับที่นะ เหมือนจะพยายามมองหาลู่ทางมองหาสิ่งดีๆ สิ่งอื่นสิ่งใหม่ แล้วก็กล้าที่จะเสี่ยงที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ อืม มันมีโอกาสมากเลยที่เพื่อนๆนะคะ จะได้ อะไรที่ได้พบอะไรที่เพื่อนๆสนใจเนาะ มันเป็นสิ่งที่อาจจะเป็นงานอีกชิ้นหนึ่ง งานเสริม งานพิเศษ งานพาร์ทไทม์ หรืออะไรก็ตามที่ปกติเพื่อนๆมีงานประจำหรืองานหลักอยู่ที่ทำอยู่ แล้วเพื่อนๆได้พบสิ่งใหม่ที่เฮ้ยเป็นหนทางที่น่าสนใจ เฮ้ยมันดูจะเป็นไปได้แล้วมันดูจะแบบเป็นงานที่ดีที่ work นะ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าเพื่อนๆพร้อมเสี่ยงที่จะทำลงมือทำนะคะ โอกาสในความสำเร็จหรือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของการงานมีค่อนข้างมากเลยนะคะ เพื่อนๆมีโอกาสที่จะมีคนมามอบโอกาสดีๆให้มาแนะนำสิ่งดีๆเกี่ยวกับเรื่องการงานให้แบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ เออ มีโอกาสได้รับของดีของใหญ่ของรางวัลของมีค่าอะไรจากการทำงานด้วย อืม ในส่วนนี้นะคะ การงานค่อนข้างไปได้ดีเลยทีเดียว ในส่วนของการเงินค่ะ ในเดือนเมษายนเนี่ยนะคะ มันอาจจะมี อาการแบบ ต่อสู้กับตัวเองไหม เรื่องจะใช้อะไรไม่ใช้อะไร ซื้ออะไรไม่ซื้ออะไร มันจะชักกระเยาะดึงกันไปดึงกันมาตัดสินใจไม่ถูกว่าจะใช้ดีไม่ใช้ดีเงินนี้ก้อนนี้อย่างเงี้ยค่ะ อืม แล้วมันเป็นอะไรที่บางครั้งเพื่อนๆก็มี กรอบของตัวเองเนาะว่าเออเราจะใช้เงินส่วนนี้ทำอะไร หรือเราจะจัดการเงินอันนี้อย่างไร แต่มันจะมีบางอารมณ์บางโมเมนต์ที่เพื่อนๆอยากจะแบบดื้อดึงดื้อแพ่งกับสิ่งที่ตัวเองเคยวางแผนไว้ว่าเงินก้อนนี้จะต้องเก็บไว้ในส่วนนี้นะอะไรอย่างเงี้ย แต่พอแบบ เพื่อนๆได้เจออะไรที่มันอยากจะใช้ปุ๊บอะค่ะ บางครั้งมันก็เกิดอาการดื้อต้องสู้กับตัวเองค่อนข้างหนัก แล้วก็หากใครมีบุตรหลานบริวารก็มีโอกาสที่จะต้องใช้เงินไปกับบุตรหลานบริวาร ร้องขอหรือว่าอยากได้สิ่งที่ต้องการแบบนี้ค่ะ ได้ด้วยนะ อืม แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่อยู่ในสถานการณ์ที่รู้สึกว่าการเงินมันดูจะไม่ไหวแล้วอะ ดูมันจะจมแล้ว ดูมันจะแบบไปต่อไม่ได้แล้วอะค่ะ แต่ว่ามันมีโอกาสที่จะมีใครหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้นะ เออ มันจะมีคนที่แบบ มาช่วยเพื่อนๆ ตอนที่เพื่อนๆจะรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย แล้วมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ สำหรับเดือนเมษายนนะ อืม ในเรื่องของความรักค่ะ ความรักในกรณีถ้าเป็นคนโสดนะ สำหรับเดือนเมษายนก็อาจจะยังต้อง เหงาๆไปก่อนนะคะ เออ เหมือนยังดูแล้วยังไม่มีใครที่จะแบบเข้ามาในเดือนนี้หรือน่าสนใจสำหรับเพื่อนๆในเดือนนี้ก็ยังต้องใช้เวลากับตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่เนาะ อืม และถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของเพื่อนๆที่มี คู่ มีคนคุย อะไรแบบนี้ค่ะ อืม มันมี โอกาสนะที่จะมีเรื่องอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งมันดูจะเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างหนักหรือสาหัสสากรรจ์เลยล่ะ เออ แล้วเพื่อนๆอาจจะรู้สึกแบบเครียดคิดมากนอนดึกนอนน้อยนอนไม่พอกังวลมากเกี่ยวกับเรื่องความรักในเดือนนี้เป็นพิเศษนะคะ อืม ไพ่อะ ก็บอกว่าเพื่อนๆต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจาให้มากเลยนะ เพราะว่าบางครั้งอะค่ะ บางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้น เพราะว่าคำพูด ที่ใช้ออกไปอะค่ะ อืม บางครั้งความสัมพันธ์มันอาจจะมีโอกาสที่จะดับวูบ เพราะสิ่งที่เราพูดไปโดยไม่คิด สิ่งที่เราพูดแล้วทำร้ายจิตใจเหมือนเป็นการตัดสัมพันธ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้นะ มันเป็นเรื่องของการที่ว่าเหมือนมันเคย มีโอกาสแล้วโอกาสนั้นมันสูญเสียไป โอกาสนั้นมันหายไป แต่ก็ยังอยากจะไปต่อ แล้วก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งต่อไปอีกก็ได้ อย่างเงี้ย เออ มันก็มีโอกาสที่ความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าเจอเรื่องระหองระแหงหรือว่าค่อนข้างร้ายแรงอะค่ะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ย พยายามใช้คำพูดที่ดีหน่อย โอกาสที่จะรักษาความสัมพันธ์ ฟื้นฟูความสัมพันธ์ให้มันกลับมาดีขึ้นน่ะ มันเป็นไปได้นะคะ อืม แต่ว่าถ้าเกิดใช้คำพูดคำจาที่รุนแรงทำร้ายจิตใจมากจนถ้าอีกฝั่งหนึ่งเขาแบบ โกรธมากหรือไม่ให้อภัยแบบเนี้ย มันก็มีโอกาสที่จะสูญเสียโอกาสบางอย่างได้นะ อืม ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องของคำพูดคำจาในเรื่องราวต่างๆที่อาจเกิดขึ้นได้ในความสัมพันธ์ในเดือนเมษายนนี้เลยนะคะเพื่อนๆ อืม แล้วก็ สุดท้ายค่ะ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะบอกอยากจะเตือนกับเพื่อนๆที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ พรีมจับได้ไพ่ของผู้คุ้มครอง ผู้คุ้มครองก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่หรือผู้ที่คอยปกปักรักษาดูแลเรา คนที่ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลเราอยู่อย่างสม่ำเสมอแบบนี้ค่ะ เออ ไพ่ก็จะบอกว่าถ้าเรื่องใดก็ตามที่มีความทุกข์ใจไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเรื่องการเงินนะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องความรักอะค่ะ การที่ คุณมีผู้ใหญ่ที่รักหรือคุ้มครองคุณอยู่ หรือ จะเป็นบุคคลที่อยู่รอบข้างใกล้ชิดที่มีอะไรคอยปกป้องคุณตลอดเวลาจนคุณรู้สึกได้ว่าคนคนนี้เหมือนเป็นผู้ปกป้องสำหรับคุณน่ะ คุณสามารถที่จะเข้าหาเขาปรึกษาเขาหรือว่าให้เขาแบบช่วยชี้แนะในเรื่องราวต่างๆได้นะ เพราะว่าไพ่ขยายออกมาค่ะ มันเป็นเรื่องของการหมดทุกข์หมดโศก อะไรที่มันเป็นความทุกข์ใจที่เกิดขึ้น หากเพื่อนๆได้เข้าไปคุยเข้าไปปรึกษากับคนคนนี้แล้วอะค่ะ สิ่งอะไรที่ไม่ดีมันก็มีโอกาสที่จะถูกพัดพาให้มันหายไป ให้มันเจือจางลงไปได้นะคะ เออ ก็ หมดทุกข์หมดโศกมีสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่เนาะในเดือนเดือนนี้นะคะ มีอะไรก็อย่าลืมเข้าหาคนคนนี้ด้วยนะ โอเคค่ะ วันนี้การอ่านไพ่ของเพื่อนๆ ชาวพุธกลางคืนก็จบแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พรีมด้วยนะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย